ลิซ่าเผยความรู้สึกผ่านโพสต์ถึงแม่ไทยโดยเฉพาะ น้องพาเซลีนถึงเป้าหมายยังไงมาฟังกันค่ะ หลังจากที่สมาชิกกลุ่ม BLACKPINK ค่ะ เปิดฉาก World Tour แรกของปี สองพันยี่สิบสาม เอเชียที่ประเทศไทยค่ะ ก็ต่อด้วยที่ฮ่องกง น้องลิซ่าก็พิมพ์เป็นภาษาไทยนะคะ โพสต์แรก เจ็ด รูปที่ว่า อย่างแรกหนูดีใจและตื่นเต้นมากที่ได้เจอกันในรอบหลายปี ทั้งสองวันมีคนมาให้กำลังใจอย่างล้นหลาม ที่หนูได้บอกไปว่าหนูรู้สึกโชคดี และมีความสุขทุกครั้งที่ได้ขึ้นแสดงต่อหน้าบลิงค์ขอบคุณและประทับใจในความรัก และกำลังใจที่ทุกคนมีมาให้หนูโดยตลอด ดีใจทุกครั้งที่ได้กลับบ้าน รักและคิดถึงเสมอนะคะ เลิฟไทยบลิงค์ค่ะ ต่อมานะคะ น้องก็ได้มาลงรูปสวยๆฟาดทะลุแมสนะคะ ก็กาวรูปด้วยกันกับแคปชั่นธงชาติไทยนะคะ และหัวใจสีชมพูมีบลิงค์อยู่ในนั้นด้วยละค่ะ น้องก็มาลงรัวๆกับรูปสวยๆหลังเวทีนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีเหล่าคนดังคนไทยค่ะ และต่างประเทศ ก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากค่ะ รวมถึงแฟนๆชาวไทยต่างก็มาคอมเมนต์กันเยอะมากๆเลย แล้วพอเลื่อนๆลงมานะคะ ก็มีเจอคอมเมนต์ป่วนนะคะ โดยอีโมจิเหมือนอ้วกแตกอะไรประมาณนี้ แล้วก็มีแฟนๆเข้าไปถามนะคะว่าคุณโอเคไหม เป็นอะไรหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ จริงๆเวลาน้องมีมาลงรูปหรือโพสต์อะไรต่างๆนะคะ ก็มักจะมีคอมเมนต์หนึ่งนะคะ ส่วนเล็กๆน้อยๆเท่านั้นค่ะ ที่เข้ามาป่วนแสดงความคิดเห็นเชิงลบอะไรแบบนี้ค่ะ ก็ทันทีที่แฟนๆเห็นนะคะ ต่างก็เข้าไปปกป้องน้องลิซ่าในทันทีค่ะ ในส่วนของเรื่องนี้นะคะ ทางเซลีนและลิซ่าพากันปังอีกแล้วค่ะ กับการแสดงเสื้อผ้าบุรุษซีซั่น ยี่สิบสาม นะคะ ก็เป็นการโชว์แฟชั่นบุรุษที่มีประสิทธิภาพสูงสุดในปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ ก็เป็นการสร้าง อี เอ็ม วี นะคะ สี่สิบสาม ล้านดอลลาร์ เก้าร้อยเก้าสิบห้า บวกนะคะ เปอร์เซ็นต์ เนื่องจากช่วงที่น้องลิซ่าในฐานะแบรนด์แอมบาสเดอร์ค่ะ โพสต์ Instagram สาม รายการเท่านั้นนะคะ ก็เป็น สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของ อี เอ็ม วี นะคะ ทั้งหมดที่เกิดขึ้นตลอดในซีซั่น ยี่สิบสาม ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ความน้องมาโพสต์เป็นภาษาไทยกับการแสดงครั้งแรกที่ประเทศไทยในปี สองพันยี่สิบสาม ลิซ่าพาเซลีนสุดปังอลังการนะคะ เซลีนเซใจนะคะ สร้างสถิติได้ตลอด เช่นเคยนะคะ ทุกๆคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามค่ะ และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ